กฤษณะทัวร์ล้อสัปดาห์นี้มาเริ่มกันที่ข่าวการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่เป้าหมายเมืองอารยสถาปัตย์เปิดเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเพื่อการสร้างโอกาสและขยายตลาดทางธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของประเทศไทยในเวทีสากลเรื่องนี้ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนยังคงต้องช่วยกันออกแรงอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสก็ได้ร่วมมือกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลและพันธมิตรหลักในการขับเคลื่อน Thailand Tourism for All นั่นก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือ ททท.และองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพท.ได้จัดการประชุมและเสวนาติวเข้มเครือข่ายมนุษย์ล้อทูตอารยสถาปัตย์จากการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการของสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้เพราะมี Friendly Design โดยหัวข้อการประชุมเสวนาได้เน้นย้ำถึงเป้าหมายในการลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์หรือการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการรวมถึงครอบครัวที่มีเด็กเล็กและคนที่ใช้รถเข็นเป็นมนุษย์ล้อให้ได้คุณภาพมาตรฐานสากลเพื่อขับเคลื่อนเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในสิบจังหวัดนำร่องได้แก่กรุงเทพมหานครเชียงใหม่เชียงรายพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีตากชลบุรีพังงาขอนแก่นและราชบุรีที่ทุกองค์กรพันธมิตรจะช่วยกันส่งเสริมและผลักดันให้มีการออกแบบสร้างทำและพัฒนาเรื่องอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design เพื่อให้คนทุกเพศวัยทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้เดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยวกันได้สะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมครับ
สสมาเกี่ยว เพราะว่าเราทำเรื่องสร้างเสริมสุขภาพของผู้คน เราดูแลประชากร เราใช้คำว่าทุกคนบนผืนดินไทยด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วแน่นอนครับกลุ่มผู้พิการและผู้สูงอายุก็เป็นกลุ่มสำคัญ ส่วนนี้เองเป็นกลุ่มใหญ่ที่เริ่มด้วยความจำกัดของสุขภาวะทางร่างกาย แล้วมันกระทบต่อจิตใจและกระทบต่อสังคมนะครับกับปัญหาที่สำคัญคือการได้อยู่ในพื้นที่จำกัดนะครับ การเข้าสังคมจำกัด การไปไหนต่อไหนไม่ได้นะครับส่วนนี้เองครับ การออกแบบที่ควรจะให้ทุกคนเข้าถึงทุกที่ได้เนี่ยเป็นเรื่องที่โลกนี้พยายามจะเคลื่อนไปหาให้มากขึ้นนะครับ
ใน สิบ จังหวัดนำร่องของทางสสสเนี่ยเดี๋ยวททจะเอาไปต่อยอดจากที่ททมีอยู่แล้วประมาณ สิบหก จังหวัดที่สามารถให้คนทั้งมวลไปเดินทางไปท่องเที่ยวได้ เงื่อนไขสำคัญคือว่ามีสถานที่ท่องเที่ยว มี โรงแรมร้านค้าของที่ระลึกเรียกว่า Friendly Design เนี่ยครบถ้วนนะฮะถ้าเกิดมันมีระบบพวกนี้ครบถ้วนเนี่ยรับรองว่าประเทศไทยจะเกิดจังหวัดนำร่องนอกจากสิบจังหวัดนี้อีกหลายจังหวัดเลย
กลุ่มตลาดเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ได้มีจำนวนน้อยเลยนะครับ เป็นกลุ่มที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้มองว่าการทำเรื่อง Tourism for All เนี่ยไม่ได้เป็นการทำเพื่อการกุศลนะฮะ เป็นการทำเพื่อการส่งเสริมธุรกิจของท่าน พัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวของประเทศ ให้มีมาตรฐานระดับสากล และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับนานาประเทศนะครับ
การที่มีอุปสรรคเรื่องการเดินทางเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ต่อการกีดขวางการทำให้คนเรามีความสุข การพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยคือศักดิ์ศรีคือความสำคัญ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะในรัฐธรรมนูญหรือในสิทธิตามสากลต่างๆ จะต้องระบุไว้ว่าทุกคนจะต้องมีสิทธิ์ในการเดินทางอย่างเท่าเทียมกันนะคะ
ยุ้ยมองว่าทุกท่านเนี่ยคำว่าทูตมันมีความหมายมากนะ คือเป็นตัวแทนผู้ที่มีข้อจำกัดที่เขายังไม่ได้ออกมาจากบ้าน สมมติไปทางเท้าอย่างเงี้ยเขาบอกจะทำทำไมไม่ค่อยเห็นคนพิการมาใช้เลย อันนี้ยังได้ยินกันอยู่ไหมฮะ ก็ต้องขอบคุณนักท่องเที่ยวนะคะ คุณลี่เนี่ยตัวยงเลยนะคะ
วันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มางานเสวนาในวันนี้ค่ะ มาแลกเปลี่ยนกันนะคะว่าแต่ละคนเออประสบปัญหาอะไรแล้วก็มีวิธีการแก้ปัญหาอะไรค่ะ อันนี้ก็จะได้ประโยชน์ในการทำงานต่อไปมากขึ้นนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณ หน่วยงานราชการต่างๆนะครับ แล้วก็เจ้าของสถานที่สสสนะครับ ส่วนข้อมูลเกี่ยวเรื่องอารยสถาปัตย์วันนี้ก็ได้รายละเอียดไปเยอะนะครับ
ความรู้ที่ได้มาวันนี้คือโอเคครับ คือเราจะได้ผลักดันอารยสถาปัตย์ที่ทุกคนเข้าถึงสำหรับคนพิการก็พร้อมนะครับใช่ไหมที่จะผลักดันของเราให้ไปได้แบบสากลนะ
นะครับวันนี้ก็ได้ความรู้มากครับ แล้วก็จะนำไปปรับใช้นะครับในพื้นที่เรื่องของการเข้าถึงนะครับ แล้วก็เรื่องของการที่นำเสนอให้เล็งเห็นคุณค่านะครับ ผมเรื่องของการทำสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ
นั่นแหละครับ ทุกภาคส่วนก็ร่วมแรงแข็งขันกันนะครับ ร่วมกันขับเคลื่อนผลักดันให้ประเทศไทยของเรา มีความก้าวหน้าทันสมัยในเรื่องการออกแบบอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ เมืองไทย เมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
เย้